เอาล่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมเห็นโลโก้แบบนี้ตอนนี้เราอยู่กับ Euro Fishing นะครับ โอเคทำไมดนตรีมันไม่มีดนตรีเลยอะเข้ามาพอกดเข้ามาเขาก็จะให้เราเลือกเอ่อ character นะครับหมายถึงสร้างตัวละครนั่นแหละนี่ไงตัวละครอ๋อไม่มันไม่มีชุดเปลี่ยนมันมาครบเป็นชุดเลย อุ้ยอุ้ยไทเกอร์วูด อุ้ยผู้หญิงน่ารัก นี่เอาน้องแสดงนี่ ตั้งชื่อ YKBCHANEL โอเค อุ้ยแล้วก็เข้ามาเลยเหรอ โอเคมันมีอันแรกเป็น Academy เหมือนจะสอนเล่นใช่ไหม มี Live Tournament ครับ มี Store แล้วก็มี Freedom Fishing แต่เราขออนุญาตไปลองตรง Freedom Fishing ก่อนละกัน ปึ๊บ โอ้ยทำไมเสียงดังจัง มาที่ Freedom Fishing อันนี้บ่อแรก อะไรอ่ะ The Observatory อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ La Line อ่ะ Digger Lake Saint John Lake Presa del Monte Bravo เหมือนสเปนสเปนนะโอเคเราจะลองบ่อแรกกันก่อนเนาะ อันนี้เขาบอกอะไรอ่ะ อันนี้ปรับปรับได้เหรอ อ๋อ Season Setting เราสามารถปรับได้ครับ เล่นแบบ Freedom เนาะหนึ่ง day ต่อหนึ่งชั่วโมง โอเค เดี๋ยวเราไปลองข้างในก่อนดีกว่า เฮ้ย เข้ามาในบ่อนี่ The Ox Observatory Vatory เขาให้เราเลือกจุดลงมีสี่จุด เอ้า กดเล่นๆเฉยๆหุยภาพสวยอยู่นะ แต่ลบรอยหยักน้อยไปหน่อยผมว่านะ เฮ้ย ก็สวยอยู่นะ เฮ้ย นี่มีป้ายบ่อด้วยทำไมเบ็ดยาวๆ มีป้ายบ่อบอกด้วยเนี่ย กดชิปเพื่อ วิ่งเร็วเหรอ ไม่ใช่วิ่งแล้ว อันนี้เดินเร็ว เดินเร็วเดินเร็ว แล้วไงต่อ กด E ค้างเพื่อ วางอุปกรณ์เหรอ ปุ๊บ อุ้ย อุ้ย มีเต็นท์ด้วย มีเต็นท์ มีกระเป๋าเหยื่อ มีเก้าอี้นั่ง มีถังเหยื่อ อันนี้แหละถุงใส่เบ็ดเหรอ มันเป็นเป็นเหมือนถุงนอนเลยวะ โอเค เบ็ดมีหนึ่งสองสาม นี่มีขาตั้งด้วย ขาตั้งวางให้ ขาตั้งแบบนี้ต้องมีเสียงแน่ๆเลย ลองตีเบ็ดกันก่อนครับ เดี๋ยวลองตีเหยื่อ เราหันหน้าไปทางไหนตีไปทางนั้นเลยใช่ไหม หรือเล็งก่อน คลิกขวา อ๋อมีแต่ทิศทางครับ เอานี่ไง หันได้ หันได้ เออ โอเคเราลองก่อน โหแอนิเมชัน แอนิเมชันกูนึกว่าฟันดาบ เช็ดแค่ เสร็จปุ๊บ put down แล้วกด space เพื่อวางวางเบ็ด ฮันนะ กด Tab เพื่อเลือกเบ็ด อันนี้อันนี้คันแรกที่เราวางใช่ไหมอันนี้คันที่สอง คันที่สองยังไม่ได้ตีนะครับ เราจะตีให้ครบทุกคันก่อน กระจายกระจายแล้วกัน อ๋อ กด Q เพื่อเปลี่ยนโหมด เป็นการทอยกับไอ้นั่นกับตีธรรมดา เอากดผิด หย่อนต่อหน้าเลยอ๋อมันบอกมันบอกด้วยเนี่ยว่าเราตีอยู่ในโซนไหนเมื่อกี้เหมือนเป็นก้อนหินปะ ใช่ไหมหรือกูเข้าใจผิดวะโอเคประมาณนี้กลางบ่อพอดี มันเหมือนคลองเลยเนาะอ่าทางนั้นเป็นหินนะแล้วก็วางไว้ แล้วก็เลือกคันที่สามคันที่สามยังไม่ได้ตีคันที่สามมาฝั่งนี้มั่งแล้วกัน โอ้ยกดปล่อยวางกดกด ติดกดแล้วปล่อยอ่ะไม่ได้กดค้างมันต้องกดค้าง โอเค หลังจากนี้แล้วก็น่าจะต้องรอนะครับเพราะเป็นหน้าดินทั้งหมดเลยเฮ้ยคันไหนอ่ะ คันที่สาม เอ้า แล้วกูไม่เลือกเบ็ดล่ะโอ้ยเห็นเห็นขึ้นให้กด F กด F เพื่อเก็บของกูเลยต้องตีเบ็ดใหม่เลยแม่เจ้า อ่ะได้แล้วเราได้แล้วกดค้างแล้ว ภาพไม่ได้แย่นะต้นไม้ก็ไม่ได้แย่นะ เฮ้ยเฮ้ยคันหนึ่งกิน คันหนึ่งกินโอ้ยนี่เพิ่งหมุนลอกหมุนลอกเบรกอ๋อเบรกเบรกบนหมุนเมาส์กลาง อุ้ยคันนั้นก็กินเหรอ ไปแล้วเอาขาด โอ้ยไอ้เหี้ยปรับเบรกแน่นไปอ๋อมันต้องปรับเบรกไปด้วยเว้ยดูดูดูมันเหมือนมันแล้วหมุนแรงอ่ะ มันต้องกดปล่อยนะเนี่ยกดคลิกปล่อยแล้วก็ปรับเบรกลง เอาเราหมุนเรื่อยๆครับหมุนเรื่อยๆ เบรกมันหวานด้วยแหละตอนเนี้ยมันก็เลยหมุนเรื่อยๆได้อ๋อดึงเมาส์เอาครับเวลาขยับเบ็ด ดึงเมาส์เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ เนี่ยถ้าแจ้งเตือนก็แสดงว่ามีสิทธิ์มันจะขาดนะครับเบรกแน่นไป มันค่อยๆเข้าอยู่มันจะตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเข้ามาแล้ว อุ้ยมันเตือนเมื่อกี้อะ เจ็ดหลาเจ็ดหลาอีกเจ็ดหลา ไม่ได้เปลี่ยนระบบน้ำหนักไว้มันมีให้เปลี่ยนเปล่าไม่รู้นะหกหลา กด cash กด E โอ้ยแอนิเมชันช้ามากเลยอะได้แล้วได้แล้วอุ้ยมีสวิงด้วย
Come on.
ว้าวโอ้ยตัวมันเริ่มเลย แม่เจ้าเปิดซิงด้วยตัวขนาดนี้เลยเหรอ มิลเลอร์คาร์ฟเหรอเอาชื่อปลาอะไรอ่ะ ถ่ายรูปถ่ายรูป เอามันไม่บอกชื่อปลาล่ะครับมีให้กด space เพื่อปล่อยปลาอย่างเดียวเลยนะเก็บไม่ได้ไทเป็น Big เอ แอล ไท Big เอ แอล น้ำหนัก ยี่สิบสามปอนด์ ยี่สิบสามจุดหกสิบ ปอนด์ เอ็กซ์ พี และเงินใช่ไหมเงินชื่อ ที พี นะโอเคปล่อยครับ เริ่มจะชินแล้วครับเริ่มจะชินแล้วถือว่าโอเคอยู่ ยังไม่เจอบั๊กอะไรนะ ดูแอนิเมชันเขาดินึกว่านักดาบ อยากกับนักดาบอะ ฝั่งหนูเราได้ตัวใหญ่อะอุ้ยไปแล้วอีกคันนึงอะคันไหนวะนะ คันหนึ่งคันหนึ่งคันหนึ่ง เร็ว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  คันหนึ่งคันหนึ่งตามหน่อยลูกตามหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮียเอ็นยอน เอามันหลุดอยู่ข้างหน้านี่นะ โอ้โหเสียดาย เฮ้ยมันยากอยู่นะมันทำไมหลุดง่ายจังอ่ะ มันมองไม่เห็นปลาใต้น้ำใช่ไหม อุ้ย เร็วเด้เร็วเด้ คันหนึ่งคันหนึ่ง หมุนสิก็หมุนเบ็ดสิลูกลูกไม่หมุนเบ็ดอ่ะ เออหมุนเข้ามาสิ ความเร็วสิบแล้วอย่า ถ้าหย่อนก็ตั้งคันเอาโอเคโอเคโอเค จะได้ไหมเนี่ยตัวที่สองเราเนี่ย โหแล้วคันนู้นกินด้วยเหรอมันจะมากินอะไรพร้อมกันอ่ะไปแล้วดึงไปแล้ว คันนี้ยังเข้าไม่ถึงเลย ได้แล้ว ตักลูกรีบๆตักแล้วคันอื่นมันจะทันไหมเนี่ยมึงช้าจังเลยอ่ะ โอ้ดินกระเดวกระเดวเลยเอา
Yeah.
common carp เหรออะไร carp สักอย่างมันไม่บอกชื่อวะ เฮ้ย common carp อ๋อ type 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 คือชื่อเหรอ นึกว่าไซส์เร็ว หลุดแล้วมั้ง โอเคยังอยู่ยังอยู่ ป้าเขาทำไมตัวกลมกลมกลมเนาะ ตัวอ้วนจังเลยอะ common carp เกมอื่นแม่งตัวอย่างยาวอะ แต่เกมนี้ภาพสวยอยู่นะครับปลาอ้วนเวลาถือปลาถ่ายรูปได้สวยดิ ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ได้แล้วอันนี้ก็คอมนี่ก็ common carp เฮ้ย mirror carp อันเนี้ย เหลืองเชิมเลย นี่ mirror carp level up ด้วยเร็ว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 คันนึงกินแล้ว มันวุ่นวายมากเลยอะแอนิเมชันอะไรมันช้าจังเลยอะ เบรกสี่สิบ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 ไม่ไหว ใครเคยเล่นเกมนี้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมเล่นผิดวิธีหรืออะไรยังไงปะ ผมพลาดอะไรตรงไหนไปปะ มาแล้วมาแล้วน้องมาแล้วแต่ตอนนี้มันไม่เห็นตัวมันเอ้า ไอ้เหี้ยตุ๊ดเดียวขาดเลย โอ้โห ขาดบ่อยนะ เฮ้ย หัวจะปวด ขออนุญาตไปตกอีกคันหนึ่งดูก่อนแล้วกันเปลี่ยนหมายแล้วหมั่นไส้ เชื่อเขาเลย ไปลูกไป ไปลูกฟู่ สวยงาม โดยภาพโดยรวมแล้วถือว่าไม่ได้ไม่ได้แย่นะครับสำหรับเกมปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด เนี่ย ผมว่าภาพสวยต้นมงต้นไม้โอเคเลย ไม่ได้แย่เลยนะครับ มันก็ไม่ได้ดีน้ำมันขนาดนั้นน่ะ ถือว่ายังพอเล่นได้อยู่แต่ระบบเกมกับไอเรื่องปลาหลุดอะไรพวกเนี้ยที่เราผ่านๆมาเนี่ยก็คือแบบเรายังไม่โทษเกมแล้วกันโทษตัวเองดีกว่าเพราะเพราะตอนนี้เรายังเล่นไม่เป็นนะเรายังไม่ชินกับการควบคุมระบบควบคุมต่างๆนะครับ เดี๋ยวต้องเล่นอีกต้องฝึกเล่นอีกหน่อยอ่ะให้มันพอรู้เรื่องอ่ะเฮ้ยปลากินเหรอ เฮ้ยปลากิน ปลากินไม่มีแจ้งเตือนอะไรสักอย่างเลย เนี่ยเนี่ยตอนอย่างเงี้ยมันเราต้องทำยังไงอ่ะ ถ้าในเมื่อมันไม่ขึ้นให้เรา catch อะเมื่อกี้ ถ้ามันไม่ขึ้นให้เรา catch จริงๆอ่ะเดี๋ยวพักหนึ่งหลุดแล้วนะ อันนี้เป็น loss นะครับ บางทีมันก็เวลามันไม่ขึ้นมันก็ไม่ขึ้นจริงๆอ่ะ เดินไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเดินไปได้ด้วย ตรงนี้ไงที่ตกไม่เราอยากเดินรอบบ่อเราอยากสำรวจพื้นที่ นี่เราอยากตกตรงนี้ ดูภาพตรงนี้เหมือนสายเอ็นเส้นใหญ่มากเลยนะ <laughs> รวมๆแล้วดู dynamic น้ำสวยอยู่นะ เห็นไหมการเคลื่อนเคลื่อนไหวของผิวน้ำนี่สวยอยู่นะครับ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วก้าวหลา เบรกเอาลงหน่อยให้มันดึงไป มันดึงไปออกมาทางนี้น้อง โหต้องปานีตมากเลยอะเยอะมันอะ อุ้ยปลาอะไรขึ้นข้างหน้าเลย มาแล้วครับหกหลาละห้าหลาละ จะได้เจอตัวหรือจะขาดอีกเนี่ย เจอตัวแล้ว เฮ้ยเป็นคาร์ฟนะ ว้าว อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ เอ้าไม่ทันได้อ่านเลย โอ้โห โอเคครับทุกคน งั้นก็คลิปนี้ก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวขออนุญาตฝึกเล่นเพิ่มเติมก่อนนะ เผื่อรอบหน้าผมมาทำคลิปใหม่นะครับ เกี่ยวกับเกมนี้นะ Euro Fishing นะครับทุกคน หาซื้อได้เลยใน Steam นะครับ สองร้อยกว่าบาทนะ ประมาณ สองร้อย กว่าบาท เอ่อ คิดว่ามันจะคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปไหมก็ลองมาเล่นดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ตัดสินใจกันเอาเองนะ นะ ถือว่าไม่แนะนำอะไรแล้วกัน ขอเงียบไว้ก่อน ขอลองเล่นก่อนนะ โอเค ไว้เจอกัน บ๊ายบาย ขอบคุณครับ